ก็บรรยากาศถือว่ามี เห็นมีความร่วมมือกันหลากหลายมิตินะครับ แล้วก็หลากหลายภาคส่วน สำหรับในมุมของเราเนี่ยนะถือว่า ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง AWS ซึ่งจะทำให้ Product ของเราเนี่ยไปสู่ Worldwide ก็ตรงตามวัตถุประสงค์ของสภาอุตสาหกรรมที่จะทำให้ Product หรือว่านวัตกรรมต่างๆของเมืองไทยเนี่ยได้ออกไปสู่สายตาตลาดโลกนะครับ ก็หวังว่าความร่วมมือหลากหลายมิตินี้จะทำให้ Product ของอุตสาหกรรมในเมืองไทยเนี่ยได้มีชื่อในตลาดโลก สมที่ทางสภาอุตสาหกรรมไทยเนี่ยตั้งเป้าเรื่องของ เอ็ม ไอ ที Made in Thailand ครับ
ผมเมธีหวังคุณธรรมนะครับ เป็น ซี ไอ โอ ของ CSI Group ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำ Rubix ของเราขึ้นสู่ AWS Cloud จริงๆ ที่ไปที่มาของ Rubix เราก็อยู่ในเมืองไทยเรามา นานมากกว่า สิบ กว่าปี แล้วก็เป็นที่ได้รับความไว้วางใจของลูกค้าของเราทั้งในหลายอุตสาหกรรม แล้วก็หลายภาคส่วน มาวันนี้โดยบริบทของธุรกิจเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัว requirement ทางด้าน ไอ ที ก็ต้องเปลี่ยนตาม ไอ ที ตัว Cloud Technology Solution ก็เป็นคำตอบหนึ่งที่ช่วยทำให้ตัวลูกค้าเราสามารถปรับตัวเปลี่ยนแปลงตามกระแสได้อย่างรวดเร็ว ก็ AWS ที่เราตัดสินใจเลือกเข้ามาร่วมด้วยก็เพราะว่าตัว AWS เองก็เป็นที่น่าเชื่อถือระดับสูงนะครับ แล้วก็มีโซลูชันหลายตัวที่เหมาะสำหรับทำให้ลูกค้าเราทำ Digital Transformation ก้าวผ่านไปได้ด้วยเร็วครับ
สวัสดีครับ ผมพานิชไทยประสานทรัพย์นะครับ เป็น Product Owner ของ Rubix Package นะครับ ก็ต้องบอกว่าอันอันดับแรกเลยก็ต้องขอบคุณ AWS ด้วยที่ให้โอกาสเราที่ไปอยู่ใน Marketplace นะครับ แล้วก็ Rubix เองเนี่ยเราก็จะเป็น Product ที่เป็น Warehouse Management ที่อยู่ในตลาดมากว่า สิบ ปีอย่างที่คุณเมธีบอกมานะครับ แต่ว่าวันนี้เรามองว่าเราอยากจะเพิ่มช่องทางให้ผู้ประกอบการหลาย ๆ เจ้าที่เป็นไซส์เล็กไซส์กลางนะครับ ได้มีโอกาสที่จะได้นำ Warehouse นะครับมาใช้ได้มากขึ้นนะครับ เราก็เลยเลือกช่องทางนี้นะครับสำหรับผู้ประกอบการระดับ S ระดับ M นะครับที่ไม่ต้องการจะลงทุนเยอะนะครับ มี invest ไม่มากนะครับ แต่ว่าสามารถสเกลได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกสำหรับ Rubix ครับผม สำหรับ Rubix เองนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปสืบค้นหรือว่า สั่งซื้อได้ที่ AWS Marketplace นะครับ หรือ ซี เอส ไอ กรุ๊ป ดอท คอม ได้ครับ ขอบคุณครับ